นี่คือ CMI S เจ็ดสิบ ครับ ผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัท Century Mean ประเทศไทยจำกัดในนามของ HIP นี่คือตัวกล่องของผลิตภัณฑ์ เวลาที่ท่านซื้อจากตัวแทนจำหน่ายนะครับ ก็จะมีดังรูปร่างแบบนี้นะครับ พอเปิดด้านในกล่องขึ้นมานะครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องนะครับ ซึ่งห่อใส่ถุงพลาสติกเป็นแพคเกจจิ้งอย่างดีนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในตัวกล่องก็จะมีประกอบไปด้วยสายอะแดปเตอร์นะครับสำหรับการเชื่อมต่อไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีสำหรับพุกหรือน็อตนะฮะเพื่อที่ทำการยึดนะครับ แล้วก็จะประกอบไปด้วยสาย ยู เอส บี Cable นะครับในการดึงข้อมูลและในการเชื่อมต่อ ส่วนเพจและก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับบนบน CMI S เจ็ดสิบ รุ่นนี้จะอยู่ด้านหลังของเครื่องนะครับ และนี่คือผลิตภัณฑ์ CMI S เจ็ดสิบ